รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
อ้าวพี่ขวัญจะปัดอะไรเนี่ยมันไม่เห็นจะเปื้อนอะไรเลยพี่
เปื้อนอะไรล่ะ เมื่อวานอะฉันไปซื้อผงซักฟอกมาเขาบอกว่าไอ้ยี่ห้อนี้นะใช้ปุ๊บเนี่ยซักผ้าได้ขาวสะอาดหมดจด
อ้าว อ่ะ
100% เลย
ก็ผ้ามันขาวสะอาดดีอยู่แล้วนี่พี่
ดีบ้าอะไรล่ะก็ไอ้เสื้อตัวเนี้ยตอนแรกอะมันมีรูปผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ยแล้วพอใช้ผงซักฟอกอันนี้นะซักซักซักไปรูปผู้หญิงหายหมดเลย ฉันจะไปด่ามัน
เดี๋ยวพี่ไอ้รูปที่ว่าเป็นรูปผู้หญิงหวีผมเปยิ้มแลบลิ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ยังไงมันอยู่ข้างหลังพี่เนี่ยคนอะไรใส่เสื้อกับด้านแล้วโจ้ผงซักฟอกเนี่ย
โอ๊ย เอ้ยไป
อะ
กลับก่อนนะ
กลับบ้านเหรอ
กลับเสื้อ คันคอจังเลยอ่ะ
คันคอ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโพลิเดน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ก่อนบ่ายคลายเครียดในช่วงวัยเก๋าขอเกิดร้องเต้นเล่นโชว์ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมนะครับพอริเดน คนที่ทำงานหนักก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเหล่า commentator ของเรานั่นเองมีใครบ้างไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากรวมคะแนนทั้งหมดแล้วผู้เข้าแข่งขันท่านใดได้คะแนนมากที่สุดจะได้นั่งบนเก้าอี้ตัวที่1 2 3 และ 4 ตามลำดับคะแนนเรียงลำดับที่นั่งจากคะแนนมากไปหาคะแนนน้อยหากมีผู้แข่งขันท่านใดทำคะแนนได้มากกว่า1ใน 4 อันดับที่มีอยู่ผู้เข้าแข่งขันที่ได้คะแนนน้อยต้องตกรอบไป
นั่นคือกฎกติกาในการให้คะแนนนะคะของคุณผู้ชมในห้องส่งกับ commentator ของเรานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะไปพบกับโชว์ชุดแรกของเราในวันนี้
ดูแลบริษัทให้ดีนะอาตีนะเพราะว่าช่วงนี้เฮียไม่ค่อยอยู่บริษัทต้องบินไปบ่อยข้าวปลาอาหารนะเอามาถวายสารตาสารยายเขาบ้าง เข้าใจไหมแล้วยอดขายเป็นยังไงเนี่ยไอ้แสงทองอโนไทยเนี่ย
รายรับไม่เท่าไหร่
รายรับไม่เท่าไหร่
แต่รายจ่ายถล่มทลายเลยครับ
นี่มันไปพลาดอะไรอะฮะ
จะไม่พลาดได้ยังไงครับเฮียพลาดตั้งแต่ชื่ออัลบั้มแล้ว
แล้วชื่ออัลบั้มอะไรนะ
ด่าหมาหน้าโรงพยาบาล ลงทุนไป1.5 ล้าน
ขายได้เท่าไหร่
4,200
อย่าไปเอาอะไรเยอะแยะสมัยนี้เนี่ยจริงๆแล้วเฮียไม่น่าทำเป็นอัลบั้มมันน่าจะออกเป็นซิงเกิลก็พอเอาอีกเบอร์นึงมาปั้นเลย
เอา
ไอ้ที่เคย test เอาไว้ไอ้เมทาฟ้าแวบๆอะไรเนี่ย
เมทาฟ้าแวบๆฟ้าผ่าตายครับ
แล้วเฮียจะไปหานักร้องที่ไหนเอามาในบริษัทเนี่ยฮะ
มันก็ต้องคิดเอาก่อนตอนนี้ผมก็ติดโฆษณาตามป้ายรถเมล์นะ ใจเย็นนะเฮียยังไงเราต้อง
เลย
เจ๊คิดดีแล้วเหรอเนี่ยฉันอายเขานะเจ๊
จะอายทำไมล่ะจ๊ะอยู่กับเจ๊ไม่ต้องห่วงสุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่แล้ว
แปลว่าอะไรอ่ะ
รับรองได้ชีวิตจะต้องสมอตอสฮอตทุกราย
เอาแปลทีสิ
นะ อย่าให้แปลทำไมให้อายวะเนี่ย โอ้ยเอานะเชื่อเจ๊เถอะดังทุกรายแหละ
เจ๊เคยปั้นใครมามั่งล่ะ
รู้จักอ้ำไหม
อ้ำเหรอ
อ้ำน่ะดังเพราะใคร
เจ๊ปั้นเหรอ
เขา
เจ๊ก็
เอานะแล้วเจ๊ให้บำรุงเสียงแล้วบำรุงหลอดคอทำยังไงบ้างจ๊ะ
อ๋อ ก็ที่เจ๊สอนไว้ไงให้ไปหาทุเรียนลูกเล็กๆแล้วก็ผูกเชือกแล้วก็หย่อนไปเลยคอสาวขึ้นสาวขึ้นสาวลงสาวขึ้นสาวลงก็เสียง
เสียงเสียเลยเหรอไม่เป็นไรแต่เข้าไปตั้งใจดีๆมาเดี๋ยวเจ๊จะพาไป
ขอโทษถ้าจะจดทะเบียนสมรสไปที่อำเภอบางรักเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ เอเองเอเอง
เอไหนอะ
เอเลี่ยน
เอสุภเลิกใช่ไหมเนี่ย
เงื้อ
เอสุภเลิก
หายหน้าหายตาไปนานแล้วนะเจ๊
ก็ตอนนี้ไปได้เพชรเม็ดงามมาแล้ว
แล้วเขาใครอะเนี่ย
อันนี้คือแม่เชิญเอ้ยน้อง
ใคร
สวัสดีค่ะในห้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณส่วน
โอ้สวัสดี
จะมาฆ่าหญิงลีได้เหรออย่างเงี้ย
โอ้
ต้องการแบบแนวหญิงลีไม่ได้เอาหญิงแก่ครับ
แต่เสียงก็ดีนะเสียงก็ดีนะเนี่ย
เฮียกะทำแบบว่าวัยเก๋าอย่างนี้เลย
เอางี้เลยเฮีย
ปั้นนักร้องเด็กๆพอดังปั๊บเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
อ๋อ
ปั้นรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยดีแล้วซุ้มเสียงเป็นไงบ้างอะเราอะ
ทดสอบได้นะฮะ
ทดสอบได้เลยนะคะ
เหรอ
ค่ะ
งั้นลองเสียงแล้วเอาลองเสียงต่ำๆนี้ลองแบบ อะไรเงี้ยลองดิ
เป็นยังไงครับ
เฮ้ย ดูแลให้
อย่าดมอย่าดมอย่าดมหมาป่ะอย่าดม
หน้ามืดเหรอจ๊ะ
ลองค่อยๆไปแบบเนี้ย
ฮ่า
2 3 3 ดี
ฮ่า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  ฮ่า เล่นในห้อง
ร้องเพลงนะเสียงน่าจะได้อยู่แก้วเสียงเนี่ยดีแล้วเต้นอะไรได้บ้างไหม
พอเต้นได้ไหม
เต้นยังไง
สามชาติสามชาติ
ตายเจ้าจึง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 
โอ้
เอาพอ
เอาละ ขอโทษเดี๋ยว
ไปต้มข้าวต้มเลยลูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ลงไปรอก่อนนะ
ได้ค่ะ
เชิญก่อนเชิญ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยนะ เดี๋ยวจะได้พบกับนี่ พามาวันนี้มาพบกับเจ้าของบริษัทเลยนะ
บอกค่ะ
อะไรนะ
บอกค่ะ
ใช่จ้า นะเดี๋ยวจะเข้ามาทำตัวให้เรียบร้อยมา
ตื่นเต้น
อะไรนะอย่าไปตื่นเต้นทำไมล่ะเราจะเป็นนักร้องดังแล้วไม่ต้องตื่นเต้น
ดิ
มา อ้าวสวัสดีครับพี่เฮียครับ
สวัสดีจ้า เฮ้ยที่นี่ไม่ได้สั่งดอกไม้นะ
โอ้ทานโทษครับผมไม่ได้เอาดอกไม้มาส่งนะครับนี่เป็นนักร้องที่ผมจะเอามาให้เฮียปั้นที่บริษัทครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับผมแต่เป็นนักร้องแนวอีสานครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีเฮียครับไปใกล้ๆ
สวัสดีค่ะอ้าย
อ๋อสวัสดีค่ะคุณ
ชื่ออะไรจ้าชื่ออะไร
ชื่อว่านกค่ะอยู่บ้านเลขที่ 161/80 หมู่ที่ 21 ตำบลศิลาอำเภอเมียงจังหวัดขอนแก่นค่ะรหัสไปรษณีย์ซีลื่นค่ะ
เดี๋ยวรหัสไปรษณีย์อะไรนะฮะ
ซีลื่นค่ะ
อ๋อ
ช่วยแปลหน่อยครับ
ไม่ต้องตกใจครับรหัสไปรษณีย์4ลื่นก็คือ 40,000 ครับ
ลื่นนี่อะไรนะ
ลื่นนี่หมื่น
ลื่นนี่แปลว่าหมื่น
ครับ
โอ้โหถ้าหกล้มไม่เป็นแสนเหรอวะ เดี๋ยวถามนิดนึงการจะเป็นนักร้องเนี่ยมันต้องมีการบำรุงเสียงแล้วก็ดูแลเสียงยังไงบำรุงเสียงยังไงอาหารที่ทานอะไร
ใช่
โอ้ยอยู่บ้านกินเขาก็หมกฮวกค่ะ
อ๋อหมกฮวกนี่ก็คืออบลูกออสครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็กินกับอันตำบักกล้วยเทศนะคะ
อ๋อตำมะเขือเทศครับ
เฮ้ย
บ่แม่นตำบักกล้วยเทศ
ไม่ใช่อะไรนะ
ตำบักกล้วยเทศ
อ๋อ บักกล้วยเทศเรียกว่ามะละกอบ้านเขา
บักฮุ้ง
บ้านเขาเรียกบักกล้วยเทศ
เราคนตายอย่าไปทำเท้า คนตาย มะละกอนี่มีบักเหรอ
หันมีแต่บักค่ะบ่มีแนวอื่นค่ะ
อ๋อ
น้อยหนาน้อยหนา
บักเขียบ
อ๋อพุทรา
บักทัน
สับปะรด
บักนัด
ถ้ารู้รายละเอียดแบบนี้โอเคครับไปอยู่ตลาดไทยเลยดีกว่าไหมครับ
ไปทำอะไร
เขารู้เรื่องผลไม้ให้ไปขายของแถวนั้นดีกว่าไหม
เขาเป็นนักร้องต้องมาร้องเพลง
ฟังเสียงก่อนดิครับ
เทสก่อนครับ
ได้เลยฮะ
เสียงต่ำ
นี่ทำไมต่ำอย่างเดียวล่ะครับ
เหมือนผีจะ
ขอโทษครับนักร้องคุณเป็นหื่นหรือเปล่า
นี่ไฟจะมาต่ำเกินไปนะครับ
ก็ฟังเสียงมันแปลกๆไง
อ๋อ
อันนี้
จะมาฮื้อไหนล่ะ
ต่ำกลางสูงนะอันนี้
โด โด
อันนี้ อันนี้ อันนี้
อืม
ใครเขาทำอะไร
เสียงสูงเหมือนลูกแมวเลย อ่ะใช้ได้แต่ทีนี้ว่าทาง เจเอนะเข้ามาก่อน
ตายนี่เขามาสมัครนักร้องหรือมาสมัครแม่ครัวครับเนี่ย จะมาสู้นักร้องผมได้ยังไง
แล้วทำอะไรเจ๊ทำอะไร
ให้อาหารนก กำลังให้ให้ได้
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใสสมุนไพรสบายนาง
ให้เพลงอะไรมาลองทดสอบดู
เสียงคนจากเกาหลีค่ะในห้าง
ชื่อเพลงนี้เหรอ
ค่ะก็คนไทยเพิ่งรู้จักเกาหลีแต่ก่อนนะไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวนี้รู้จักกันเยอะเกาหลีเขาไปทำหน้าทำตากันเยอะค่ะก็เลยจะร้องเพลงนี้ให้ดังๆขึ้นมาอีกค่ะให้เขาเกิดไปเลยค่ะ
เสียงครวญจากเกาหลีเดี๋ยวไปร้องตรงนู้นนะให้เฮียฟัง ตั้งใจร้องดีๆนะ
อารีดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกวันรื่นรมสมใจ ถึงยามราตรีเรานารีทั่วไประเริงใจร้องรำตามเสียงเพลง เรามีสนุกทุกได้ไม่มี แม้ใครยำยีไม่คิดกลัวเกรง จะขอยืนสู้อยู่ภายนี้จะขอยอมให้เลือดละเลงให้ลือละเบงว่ายิงก็สู้
ระวังนะ
แต่มาไม่นานก็มีทหารไทยมิตรเมืองไกล ต่างแดนแคว้นฉันอยู่ เข้ามาประชาติปราบนิราศัตรูหวังเชิดชูเสรีที่รักยิ่ง ดวงใจประเสริฐสมควรชม ฉันนึกนิยมน้ำใจรักจริง ทั้งรูปก็หล่อติดใจฉันเรามีสัมพันธ์สักกันยิ่งเสียใจเสียจริงเขาทิ้งฉันไป ไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษรอคนดีหวังไม่ตรีต่อกันอันยิ่งใหญ่ ถึงยามราตรีหากกอดนารี ไทยหวังน้ำใจ คะนึงนึกถึงมัน ยามฟ้าควรครำฉันครวญครางรักเธอไม่สางรักดังหัวใจ ถึงแม้จะห่างจากดินฟ้าวิญญาณฉันมาอยู่เคียงใกล้ของทหารไทยจำอารีดัง ขอทหารไทยจำอาริดัง ขอทหารไทยจำอาริดัง ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆอ่ะ
เสียงดีมาก พาไปอัดข้างนอกเลย
ไปอัดเพลง
ไปอัดกับ10 ล้อ
ว้าว
ต่อไปเป็นน้ำหมอก
ขอน้ำหมอกน้ำหมอก
น้ำค้าง
ค้าง
จะ
ร้องได้แค่นี้บอกค่ะ
ร้องได้แค่นี้เหรอคะ
บาฟกันแล้วบาฟกันแล้ว
คันร้องได้แค่นี้ บอกว่าเข้ากลับเถอะ
กลับอะไรแล้วแข่งกับเขาก่อน
สู้เขาสิ เชิญจ้า
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร จากคนเคยรัก จากคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย
เยี่ยมเลย
ไม่ธรรมดา
ตัดสินเองไม่ได้เดี๋ยวถามนี่
ที่ทำกันเลย
โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหนี่ร้องเสียงผู้หญิงได้ด้วยเหรอ สูงกว่านี้หน่อยได้ไหม
มันยุติธรรมกันเลยอยู่หรือ
เดี๋ยวต่ำไปต่ำไปดันขึ้นไปอีกหน่อยนะ
มันยุติธรรม
ทีนี้เราก็ต้องมาดูคะแนนแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูคะแนนไปฟังคอมเมนต์ก่อนนะคะพี่พึ่งเป็นยังไงวันนี้ค่ะ
สวย
เน่หมายถึงการแสดง
เสียงควรจากเกาหลีเนี่ยเธอร้องดีจริงนะชอบ
พี่พึ่งเป็นไงพี่เอเพลงนี้
อย่างประโยคง่ายๆอย่างถึงแม้จะห่างจากดินฟ้า วิญญาณฉันมาอยู่เคียงไกล ขอทหารไทยจำอาลีดังคือบางคอมันไม่ถึงมันคอ มันไม่ถึงโน้ตแต่ถามว่า มันได้ไหม
เสียงพี่ก็มีพลังนะ
ใช่เสียงมีพลังแต่ว่าตัวเสียงร้องบางตัวมันไม่ถึงโน้ตที่สาเหตุที่ผมพูดอย่างนี้เนื่องจากว่าผมก็อยากจะให้คนที่ฟังแล้วก็หลายๆคนได้รู้ว่าบางครั้งและการร้องตัวมันไม่ถึงโน้ตเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไรมันถึงมันเหมือนจะไปจะถึงแต่ไม่ถึง โดยองค์รวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับผม
นะคะนี่คือคอมเมนต์นะคะพี่พึ่งนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำชมเนี่ยเลยไม่มาที่นี่ฮอบบิทของเรานะคะนี่ตัวเล็กของเราคุณนกนะคะไปที่พี่อีทกันละกันเป็นไงคะ
ก็จำได้ว่าครั้งที่แล้วคุณนกเนี่ยมาแล้วก็เวลาเขาร้องหรือพูดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดปากนะคะมาคราวนี้คุณนกดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเหมือนพกความมั่นใจมาเกินร้อยเลยเหมือนมีตัวช่วยอะไรมาทำให้ได้ต่อปากต่อคำกับพี่ๆตลกเขาได้แบบชัดถ้อยชัดคำมาก
ไปฝึกอะไรมาพี่
โพลีเดนค่ะ
แน่
โพลีเดนช่วยให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ใช่เห็นไหมล่ะคะ
พี่เป็ดล่ะคะ
character เนี่ยเป็นนักแสดงที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆไม่ว่าจากการใช้ภาษาพูดเห็นไหมภาษาอีสานมันสวยสรวยสวยเพราะเราฟังให้เพราะก็เพราะได้เลยเราแปลคำแล้วมันจะเป็นเสียงหัวเราะเกิดมาเนี่ยมันเกิดจากความจริงใจที่คุณนกมีให้กับคนดูนะวันนี้ผมชื่นชอบชื่นชมแล้วก็เสียงที่ร้องมาผมชอบมาก
รู้สึกว่าทั้งพี่พึ่งนะแล้วก็คุณนกเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้คำชมทั้งนั้นเลยจากเหล่า commentator ของเราสรุปว่าวันนี้เนี่ยนะคะที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย4ท่านจะต้องมี2คนค่ะที่จะต้องหลุดออกไปนะคะว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะเอาใจช่วยกันแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของพี่พึ่งกันก่อนนะคะ ทีนี้ไปดูคะแนนของ commentator ของเรา เมื่อกี้จาก บรรดาห้องส่ง 16 รวมคะแนนจากคอมเมนต์ 71 รวม 87 โอ้โห อ่ะทีนี้มาดูคะแนนของคุณนกกันบ้างนะคะ ไปดูคะแนนจาก commentator ของเรา ได้คะแนนจาก commentator เราไป 76 บวกกับ 20 เป็น 96 คือเป็นอันดับหนึ่ง แต่วันนี้ค่ะคนที่ต้องหลุดไปก็มีพี่จุ๋มแล้วก็พี่ไก่นะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ไก่พี่จุ๋มครับ เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะแหมเสียดายจริงเลยค่ะแต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบค่ะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ